สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ อัยการนนทบุรีเตรียมเปิดไพ่ใบสุดท้าย ลั่นทำเต็มที่แล้วคดีแตงโม งัดพยานหลักฐานทั้งหมดส่งศาลเตรียมสิ้นสุดคดี วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเวลา สิบสี่ นาฬิกา ที่สำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรี นางสาวสุภาพร นิปปวณิชหรืออัยการดาว อัยการจังหวัดนนทบุรีเผยว่าวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสอง ธันวาคม เตรียมเปิดไพ่ใบสุดท้ายในคดีการเสียชีวิตของดาราสาว แตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ โดยนัดจำเลยทั้งหกพร้อมทนายมายื่นพยานหลักฐานและสืบพยานที่ศาลจังหวัดนนทบุรีเป็นการเตรียมสิ้นสุดคดีแตงโมนิดานางสาวสุภาพรกล่าวว่าในวันพรุ่งนี้จะเป็นวันนัดตรวจพยานของทั้งสองฝ่ายที่ศาลจังหวัดนนทบุรีโดยได้ให้ฝ่ายจำเลยทั้งหกคนได้แก่กระติกอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์แซนวิศพัฒน์มโนมัยรัตน์ปอตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์จ๊อบนิธิ กีรติสุทธิสาธรโรเบิร์ตไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์และนายพีมธรรมธีรศรีหรือกุนซือเอ็ม เข้ายื่นพยานหลักฐานทั้งหมด โดยทางฝ่ายโจทก์เองก็ได้เตรียมพร้อมพยานหลักฐานทั้งหมด ตามระยะเวลาตามกฎหมายและตามกระบวนการซึ่งทางโจทก์ได้เตรียมไว้สมบูรณ์แบบ โดยในวันพรุ่งนี้ทั้งสองฝ่ายทั้งโจทก์และจำเลยจะต้องยื่นพยานหลักฐานทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคล พยานเอกสาร พยานวัตถุต่างๆ ต่อศาลจังหวัดนนทบุรีที่ต้องใช้ในกระบวนการพิจารณาว่าจะนำสืบให้ศาลฟังอย่างไร ในเรื่องของพยานหลักฐานทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการพิจารณา ถือว่าในวันพรุ่งนี้จะเป็นการเปิดไพ่ใบสุดท้ายของทั้งสองฝ่าย หากทางจำเลยมีหลักฐานพิสูจน์แสดงความบริสุทธิ์ก็ให้เอาออกมาแสดง ส่วนทางโจทก์ก็มีหลักฐานแสดงความผิด ก็จะเอาออกมาพิสูจน์กันในวันพรุ่งนี้นางสาวสุภาพรกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าในการตรวจพยานหลักฐานทั้งหมดในวันพรุ่งนี้ทั้งพยานบุคคล พยานเอกสาร พยานวัตถุต่างๆ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็จะมีทางฝั่งโจทก์ซึ่งเป็นฝั่งพนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีและฝ่ายจำเลย และทนายความของจำเลยทั้งหกคนก็น่าจะประมาณ สิบสอง คน ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร โดยหลังจากแสดงพยานหลักฐานทั้งหมดในวันพรุ่งนี้แล้ว ก็จะกำหนดวันนัดสืบพยานทั้งสองฝ่ายอีกทีว่าฝ่ายโจทก์จะให้วันนัดสืบใครบ้าง ศาลจะกำหนดให้สืบพยานกี่ปากและใช้เวลากี่วัน และฝ่ายจำเลยกี่ปากและใช้เวลากี่วัน และจะกำหนดวันนัดอีกครั้งหนึ่งเมื่อสืบพยานเสร็จทั้งสองฝ่ายก็จะนัดตัดสินคดีและจะรู้ผลในตอนนั้น ส่วนในระหว่างการพิจารณาคดีหากทางฝ่ายจำเลยมีการรับสารภาพก็จะเป็นเรื่องของทางศาลที่จะต้องใช้ดุลพินิจในการพิจารณา ซึ่งไม่เกี่ยวกับการพิจารณาในครั้งนี้ก็ขอให้ประชาชนมั่นใจในกระบวนการยุติธรรม เราจะทำเต็มที่และขอให้เชื่อมั่น ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ